สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอมกับช่อง PM Ford นะครับวันนี้เรามาสอนวิธีการใช้งานเกียร์ว่างนะครับที่อยู่ในเกียร์หก speed และสิบ speed ที่เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ Wildtrak นะครับรุ่นอ่า Everest นะครับอ่า Wildtrak ก็จะมี สิบ เกียร์ หก เกียร์นะครับแล้วก็อ่า Wildtrak ขับสี่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Everest ที่เป็น Everest ตัว Ten นะครับตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว Titanium Plus สี่คูณสองนะครับที่เป็นหน้าตาเกียร์แบบนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะครับถ้าใครพร้อมจะรับชมมาแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ก่อนนะครับใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมมาได้เลยครับ อย่างแรกนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถอยู่นะครับอ่าแบบนี้นะครับ เราจะเข้าเกียร์ว่างนะครับ ก็ทำการ shift เกียร์ด้านหน้านะครับอ่าเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ shift มาที่เกียร์ N นะครับเสร็จแล้วเราดันตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยลงหนึ่งครั้งนะครับ การจะดันเบรกมือไฟฟ้านะครับ ต้องเหยียบเบรกด้วยเบรกเบรกแล้วก็ กดเบรกมือไฟฟ้าลงนะครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นว่าอ่าเป็นเกียร์ N อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าไม่มีนะครับทำการดับรถได้เลยนะครับกุญแจเอาออกมานะครับ เสร็จแล้วเราจะล็อกรถก็จิ้มล็อกได้นะครับ หรือว่าจะทำการล็อกจากตัวรีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับ กระจกล็อกแล้วนะครับ กดล็อกก็ล้วงเข้าไปได้เลยนะครับ ใช้งานก็สตาร์ทนะครับ แนะนำให้ shift ขึ้นไปที่เกียร์ P ก่อนนะครับ แต่ถ้าตอนที่รถไม่สตาร์ทแบบนี้เรา shift มันก็จะ shift ลงมาไม่ได้แล้ว เข้าเกียร์ว่างไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าจะทำการเข้าเกียร์ว่างใหม่ก็ต้องเหยียบเบรกกดปุ่มเข้าเกียร์ว่างแล้วก็ค่อยดับรถนะครับ ส่วนเบรกมือนะครับ ก็แนะนำให้ดึงขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นใช้เบรกมือนะครับ แบบนี้เข้าเกียร์ P ขึ้นใช้เบรกมือ เหยียบเบรกสตาร์ท ใช้งานได้ปกติเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการใช้งานเข้าเกียร์ว่างในรถยนต์ของ Ford รุ่น Wildtrak สิบ Speed Wildtrak หก Speed นะครับ แล้วก็รุ่น Everest ที่เป็นเกียร์แบบนี้แล้วก็เป็นแบบมือไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ